เป็นเฟรม LED กรอบอลูมิเนียมนะครับ top ด้านหน้าเป็นกระจกทั้งบานนะครับผม ลักษณะคล้ายๆเวลาใช้งานจะเหมือนกับ iPad นะครับเหมือนกับ iPad เลยใส่รูปลงไปนะครับการใช้งานดูนะครับเป็นกระจก ทั้งบานนะครับผมนะครับ นี่ครับกรอบอลูมิเนียมให้เห็นนะครับ งานเรียบร้อย ปราณีตนะครับมีขาตั้งให้นะครับสามารถวางแนวตั้ง หรือว่าแนวนอนได้นะครับ เวลาจะใส่นะครับภาพเนี่ยคุณ ก็มีช่องให้สอดนะครับก็นะครับ เนี่ยมีช่องให้สอดนะครับ มีช่องให้สอดนะครับ ใส่ PVC backlit ลงเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกรอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับคล้ายๆกับของพวก iPhone นะครับสีทองลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นขอบสีดำดำๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกรอบอลูมิเนียมสีเงินนะครับส่วนด้านข้างนี้จะเป็น กรอบสีขาวขนาด A3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบขนาด A2 นะครับตอนนี้มี3ไซส์นะครับคือ A2 A3 แล้วก็ A4